ของแซ่บอย่างหนึ่งพี่น้องจ๋า กึ๋น ที่หากินยากมากพี่น้องเอ๋ย
อย่าไปกินเด็กน้อยมันสิดื้อ
ผู้เฒ่าเพิ่นว่าอย่ากินสิดื้อ สิหยาบสิมันสิอึ้งเพิ่นว่า
เอาแล้วกินเห็นหยังบัดนี้
จ้ะ
คือบ่ให้คนใหญ่กิน
มันแซ่บ ฮะนี่นะคนใหญ่
เออ
สวัสดีค่ะมาพบกับสาวโอ๋กินแซ่บอีกแล้วจ้ามื้อนี้สาวโอมากับพ่อบ้านพี่น้องค่ะ
สวัสดีครับ
บื้อเดี๋ยวนี้รู้สึกรอขึ้นหน้าตานะคะพุดพองขึ้นได้เดี๋ยวนี้เริ่มรอขึ้นแล้วพี่น้องค่ะ
โอ้จักรอเลยอีหยังเดี๋ยวนี้ มาส้มกันแต่หัวเว้นแต่เนาะบัดนี้เนาะอยากได้อีหยังเนาะ
คือว่าแล้วกับพี่น้องค่ะอ่ะมื้อนี้สาวโอพาพ่อบ้านมากินต้มไก่บ้านพี่น้องจ๋าอันนี้ฝีมือพ่อบ้านเฮ็ดอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้ออันใดก็มีแต่พ่อบ้านแหละพี่น้องครับเพราะเพิ่นเฮ็ดแซ่บพี่น้อง
ยองกินบ่เนี่ย
แม่นบอกตรงๆเลย
จักหยัง
อ่ะสาวๆอะไรอย่าห่าง ยำ อ่ะไป ปรุงพ่อบ้านปรุงเลยเดี๋ยวสาวโอสิจวดก็พี่น้องจ๋ามาขอจวดด้วยน้ำอมฤตหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ยัง
เอาอีกบ่
ยังบ่พออีกเดี๋ยวนะ
อ้าว โอ้ก็บ่บอกก็ว่าแต่
โอ้ ยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะใส่ดะพุ่นน่ะแดงเถือกเลยบาดนี้โอ้ยหนอปวดโพค่ะอาบีบังนาวใส่บาดนี้ อู้ย
รสเด็ด ของแท้มันต้องอยู่นี้
บักพริกเตะเขาดัง พริกเตะเขาดังทวนเลย
ห่วย
อ่ะข้าวเหนียว ไปมาพี่น้องอุ้ยข้าวเฮีย นั่นให้เจ้าที่เจ้าทางไปกินน้ำมาพี่น้องมาแซ่บๆมากันพี่น้องจ๋ามามื้อนี้ได้ต้มไก่บ้านฝีมือพ่อบ้านอีกพี่น้องอุ้ยแซ่บคักแน่นอน
จักเปื่อยบ่เปื่อยเด้อ
แต่ต้มโดนเตือได้ล่ะ
แต่หังคิดว่าเปื่อย
นี่
สดน้ำสดน้ำโอ้น้ำ
ว้าย อ้าว
โอ้โห
ให้พ่อบ้านก่อนเลย
โอ้จะมันรู้สึกเหมือนเอาใจบ่มันจังได๋
อยากได้ยังเป็นพิเศษอยู่วะติ บ่มีรับลมคมในหรอกนะ มาพี่น้องจ๋าจัดน่องก่อนเลย อันนี้เกี๊ยวซาโอตำเองพี่น้องเกี๊ยวพริกสด
เปื่อยอยู่เปื่อยอยู่
มา
เปื่อยบ่จ้ะวะ
หายแบบกับตา หูสุดยอด
อืม
แบบ ฉีกให้พ่อบ้านพี่น้องจ๋าอู้เปื่อยค่ะคุณที่ล่ะ
เปื่อยบ่
รุดออกบดพุ่นน่ะเนื้อหนังอยู่เด้อแต่กระดูกบาดนี้
แซ่บตัวบาดนี้ ว่าแต่บ่เปื่อย ต้มเติมทานอยู่สองเทื่อพี่น้อง
ต้มหลายชั่วโมงก่อน
เราก็ฝากไว้ตรงนี้ก่อนเด้อ
มองแซ่บมันอยู่นะพี่น้องสดน้ำ เอาน้ำบอกเลยสดแห้ง
ใส่หิวข้าวแห้ง <laughs> เปล่าสดหลาย
ของแซ่บอย่างหนึ่งพี่น้องจ๋า กึ๋น ที่หากินยากมากพี่น้องเอ๋ย
อย่าไปกินเด็กน้อยมันสิดื้อ
ผู้เฒ่าเพิ่นว่าอย่ากินสิดื้อ สิหยับสิมันสิอึ้งเพิ่นว่า
เอาแล้วกินเห็นหยังบัดนี้
จ้ะ
คือว่าให้คนใหญ่กิน
มันแซ่บ ฮะนี่นะคนใหญ่
เออ
ของแซ่บพี่น้อง แบบนี่คือเหรอ
เปื่อยๆ ไก่บ้านมาได้มาจากอันนั้นนะ อันตลาดหาหน้าที่สถานีรถไฟบุรีรัมย์นะครับ
เจ้าของแบบบานๆพี่น้อง
บ่แพง แม่ค้าลดให้ ตัวละ150
150 บาท พอกินอยู่พี่น้องจ๋า อย่างเลยเนาะ
เอ้า มือข่อยคือสั่นๆยามสิซดน้ำ
งาม บ่ได้ถอนกันสิละ
หิวข้าวบ่
ให้เบิ่งพี่น้องพุ่นนะ เบิ่งเนื้ออันแหม โอ้สุดยอดมากอู้เนื้อเบิ่งพี่น้องจ๋าพุ่นนะอู้เปื่อย
เปื่อยคักบ่
เปื่อยเปื่อยเปื่อย โอ้
ว้า
เอาอันนี้เลยนี่เลย จัดเลย
นะซดน้ำ
หมอนข้ามมีใหญ่โลด คุยข้ามมีใหญ่ตอนนี้ไง
มัน
มาพี่น้องมา
สดชื่นเด้ มักจะซดน้ำนี่แหละมีแห้งมีแห้งจำ
ครับ มือใจแบบเป็นโตจ้ะ กินแบบเป็นโตเลยแบบเนี้ย
นี่บ่
แบบฉีกเลยค่ะแม่เลย
เนื้อเลยตัวนี้ป๊าดติโถ
นั่นนะ นะ ตอนนี้แหละสิบ่เข้าปาก <laughs> โอ้
น้ำตาม
คิดถึงไอ้สมัยตอนอัน ที่ว่าอันเกี่ยวข้าวเดี๋ยวเนาะ เกี่ยวข้าวแล้วหรือว่าดำนาแล้วนะพี่น้องจ๋าที่ว่าเขาเจ้ามาซอยกันเหลืออีก 2-3 ไร่ก็แล้วนะแม่ แล้วก็ต้มไก่บ้านพี่น้องโอ้ยเจแม่นแซ่บอันนี้ต้มใส่ใบบักขามอ่อนเนาะ ต้มแบบบ้านๆเลยนะพี่น้องจ๋าใส่บักขามอ่อนแซ่บอีหลี
ใส่บ่หลายดอกมะขามอ่อนไป หาเก็บบ่ค่อยได้ อิหยังนี่
กระดูก
<laughs> โอ้ตอน
บูนี่แหละของแซ่บ หนังพี่น้องนี่แหละของแซ่บติดหนัง แซ่บไปเลย เอา เบาบุสะโออะไรตัวแนมนะ เอาก็เอาหมองติดข้อมาให้ได้เลยเนี่ย
อืม
มันแค้นพี่น้อง ถ้ามองหนังมันจะแซ่บ ถ้าเหนื่อยอย่างเดียวมันจะแค้น
โอ้ย
แห้ง บอกกล้าสูบแห้งไปแล้ว <laughs>
แต่มันลื่นดีครับ
อู้แซ่บ อย่างมันหัวใจมัน นี่ตับ
เห็นไหมตามนะ
บ่ให้มากินตับ
บ่ ข้อยคือมัก
แต่สมัยตะกี้พ่อแม่น่ะมักให้กิน บ่มักให้กินกึน
ข้อย มักกินตับ
นะ
ตับอ่อนๆหน่อยๆเนี่ยโอ้ย
<laughs>
หือ
เออตับหวานเนาะ
อืม
<laughs>
ตับแห้งหนุ่มๆสาวๆจักหน่อยเนี่ย
มาน่ะนะ <laughs> ไม่จะถือขอนนะพี่น้องโอ้ย
โอ้ ตับไก่ไก่สาวแม่สาวเนี่ย้
อ๋อ อ๋อโอ อากาศได้ว่าอีหยังอยู่
เตะ
เออก็ว่าใกล้แล้วนะไปจะถือขอนได้
อืม
<laughs>
อ้าย
อันนี้ให้เลย ของแซ่บ เปื่อยคัก กลับด้านกับพี่น้องจ๋าพุ่นน่ะ เนื้อเหลืองอุ้ยหุ้ยอยู่
นี่เดี๋ยวตอนหนึ่งจมน้ำอยู่เนี่ย กู้ชีพขึ้นมา อืม
แซ่บดี เล็บเห็นแบบเสียดาย
โอ้ ย อ้าย
ไม่แห้ง ไม่แห้งไหม
เบิดคำสิเว้าแล้ว อืม
พูดนะ
เห็นตีนไก่ด้วย เอาให้เจ้าแห เมื่อขาบ่
<laughs> เอามันมีสองตีนอ่ะ
อืม
นัว นัวแซ่บแห้ง อ้าวแห้ง เหลือปีกนะ
อื้อหือ
ไก่กับมันดีเนาะ
ไก่บ้านเนาะของแซ่บตัวนี้
เอามาลาบได้พี่น้องน้ำใจแสบเดียว ลาบแน่ต้มแน่ก็ลงไปต้มนั่น อืม อืม
อิ่มแล้วบ่
อืม
ปาดเนื้อตอนนี้ไหมคนละครึ่งเนาะ คนละครึ่งบ่
มาอีกจะคำหนึ่งคนละครึ่ง
สิแขนบ่
แค้นเลยล่ะพี่น้องเอ้ยเนี่ยตัวแค้นเลยล่ะเนี่ย มา
แขนก็ซดน้ำตัว
แบ่งครึ่งอยู่ โอ้นัว
ว้า สูบน้ำ
โอ้สุดยอด
บอกได้แต่ว่ามีแฮงบ่
บอกได้คำเดียวพี่น้องจ้ะมีแฮงสดน้ำแล้วก็มีแฮงแซ่บ อันนี้บ่ได้กินโดนเตือเลยพี่น้องจ๋าต้มไก่บ้านส่วนมากก็แค่แบบเป็นไก่อันนี้เกิดอะไรยังเกาะไก่เนื้อบ่
ไก่ตลาด
ไก่ตลาดนะพี่น้องจ๋ามันก็บ่ค่อยแซ่บปานใดเนาะอันนี้แบบโอ้ยบ้านแท้ๆเลยพี่น้องจ๋าแซ่บอีดีอ่ะ ถ้ามาคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามไปสาวโอนี่เด้อจ้ะเด้อที่สำคัญพี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะจะพากันเป็นสาวโอจ้ะสำหรับคลิปนี้สาวโอและกับพ่อบ้านขอลาไปก่อนจ้ะพบคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายพี่น้องค่ะ โอ้ยอย่างนั้นเนี่ย
มี โอ้ ไปกันแล้ว
อีหยังวะ อีหยังไม่มีโอ้ตอนนี้